ฟร็องซวส แบตตองคอร์ต เมเยอร์ส ผู้หญิงที่รวยที่สุดในโลก จากการจัดลำดับท็อป สิบ ของสตรีที่รวยที่สุดในโลกล่าสุด ชื่อของ ฟร็องซวส แบตตองคอร์ต เมเยอร์ส ทายาทบริษัทเครื่องสำอางเมืองน้ำหอม ลอรีอัล มาเป็นอันดับหนึ่ง โดยเธอร่ำรวยถึง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฟร็องซวส เป็นหลานของอูแซน ชูเอลเลอร์ ผู้ก่อตั้ง ลอรีอัล ด้วยการคิดค้นสูตรยาย้อมผมที่เขาเรียกว่า ออเรอัล ออกมาขายให้ช่างผมชาวปารีเซียง ก่อนจะจดทะเบียนเป็นบริษัทภายใต้ชื่อ ลอรีอัล ในเวลาต่อมา ลอรีอัล เติบโตกลายเป็น global brand ในยุคสมัยของลิลิอาน แบตตองคอร์ต ลูกสาวของอูแชน แม่ของฟร็องซวส หลังจากที่มารดาเสียชีวิตในปี สองพันสิบเจ็ด ฟร็องซวส ก็เข้ามาอยู่ในทำเนียบสตรีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกทันที และยังครองแชมป์มาจนกระทั่งปีล่าสุด นอกจากถือหุ้นในบริษัท ลอรีอัล สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว ฟร็องซวส ยังเป็นนักเขียนอีกด้วย โดยเธอเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเทพนิยายกรีก ไปจนถึงเรื่องราวอิงคัมภีร์ไบเบิล ในขณะที่พ่อแม่ของเธอชื่นชอบจัดงานสังคมหรูหรา แต่ฟร็องซวสดูจะมีบุคลิกที่ตรงกันข้าม เธอชื่นชอบการเล่นเปียโนและอ่านหนังสือมากกว่าที่จะเข้าร่วมงานปาร์ตี้ หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้มหาวิหารนอตเทอร์ดามในกรุงปารีส ฟร็องซวสบริจาคเงินในนามบริษัทลอรีอัลและครอบครัว แบตตองคอร์ต เมเยอร์ส เพื่อช่วยบูรณะมหาวิหารจากยุคกลางที่เป็นแลนด์มาร์คของปารีสขึ้นมาใหม่